วันนี้เต็นท์รถคุณหญิงสาขาเกษตรนวมินทร์มีรถ SUV ที่ต้องบอกเลยว่าสุดทุกรุ่นเข้ามาเพิ่มมาเสริมทัพให้ท่านผู้ชมได้เลือกจับจ่ายไปนะครับ กับ Cayenne Coupe 2 คันนะครับเราต้องบอกว่าออปชั่นไม่ธรรมดา และนู่นเลยครับ พี่ใหญ่สุดของเรา Bentley Bentayga เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Cayenne Coupe 2 คันนี้เนี่ยมันน่าสนใจสักแค่ไหน เราต้องบอกเลยนะครับว่า Cayenne 2 คันนี้มาในเวลาที่ไล่ๆกัน คือคันสีส้มเนี่ยมาก่อนนะครับตอนที่ผมไปดูนะโอ้โหละลายมากต้องเอากลับมาให้ได้เลยไปดูคันสีส้มปุ๊บวันที่ 2 มีคันนี้เช็คมาไปดูอีกโอ้โหใจละลายหนักกว่าเดิมอีกต้องเอาคันนี้เข้ามาก็เลยนี่ครับ มี 2 คันนี้เข้ามาใหม่ แล้วพี่ Bentley Bentayga ยังอยู่นะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าราคาในคลิปนี้นะครับ ว้าวแน่นอน มาเริ่มกับสีส้มคันนี้ก่อนเลยนะครับผมต้องบอกกันนะว่าดูข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้คันนี้เป็น Cayenne Coupe นะครับก็จะเป็นท้ายตัดนั่นเอง ซึ่งคันนี้ออปชั่นแน่นมากๆนะครับเริ่มต้นจากสีที่คุณผู้ชมได้เห็นอันนี้ไม่ได้ wrap มานะ อันนี้คือสีจากโรงงานเลยเป็นสี Lava Orange หายากนะครับเพราะว่า Lava Orange เนี่ยผลิตอยู่แค่ 3 ปี ปี 19 20 21 นะครับผมแค่นั้นเลยแล้วหลังจากนั้นจะไม่มีสีนี้อีกแล้วนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 ตัวล้อแม็กเองนะครับ เป็นล้อแม็ก RS Spider สีดำนะครับ อันนี้เพิ่มเป็นสีดำ High Gloss มาให้อีก ไฟหน้าเป็นไฟเต็มนะครับ ข้างหลังเป็นตัว Sport Exhaust ส่วนข้างในนะครับเป็นเบาะ Sport 18 Way ด้วย ปกติเราเจอแค่แบบเบาะธรรมดา 14 Way นี่ก็เยอะแล้วนะ คันนี้ได้ Sport 18 Way เครื่องเสียง Bose นะครับ หลังคาแก้ว Air 4 Zone ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ใครที่หา Cayenne อยู่คันนี้คุ้มมาก ๆ ในราคาแค่ 4,90,000 บาทนะครับ ปี 2019 วิ่งมาแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้น คิดว่าคันนี้ออปชั่นแน่น ออปชั่นเต็มว้าวแล้วนะ มาดูคันนี้ต่อดีกว่า นั่นก็คือ Cayenne Coupe เหมือนกัน แต่เป็นตัวพิเศษครับผมตัวที่เพิ่มออปชั่นแค่ออปชั่นเดียวคือ Lightweight Package ในตัวนี้มานะ แค่ออปชั่นเดียวปาไปล้านกว่าบาทสำหรับออปชั่น Lightweight Package ซึ่ง Lightweight Package นะครับ จะมาด้วยนี่เลยครับ ชุดแต่ง Sport Design นะครับผมล้อขอบ 22 แต่ว่าเป็นตัวล้อพิเศษนะ เป็นล้อลาย GTS นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Lightweight ที่สุด หรือว่าตัวเบาที่สุดนะครับทำให้ Cayenne ตัวนี้เนี่ย เอกลักษณ์ของเขาเลยคือเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ รอบคันที่คุณเห็นนะครับ จะเป็น accent ดำหมดเลย accent ก็คือนี่ครับ ตัวโลโก้ ตัวกระจกมองข้าง ตัวมือจับประตู หรือว่าตัวคาลิเปอร์เบรกนะครับทำเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เพื่อสอดคล้องให้กับตัวรถตัวนี้คุมโทนเป็นแบบเทาดำนั่นเอง พูดถึงสีเทานะครับ คันนี้ได้เป็นสี Crayon นะครับ ซึ่งสี Crayon ตอนติ๊กออกมานะครับ ก็เพิ่มตังค์อีกหลายแสนนั่นเอง ความโดดเด่นของเจ้า Lightweight Package ก็นี่เลยครับ หลังคาคาร์บอนนะครับ ใครที่ชอบแบบชมวิวหลังคาแก้วไปสีส้ม แต่ใครที่เป็นสายซิ่งนะครับ ชอบแบบแนวสปอร์ตนะครับ คันนี้จะได้หลังคาคาร์บอนนั่นเอง แล้วก็ ตัวท้ายของเขานะครับ ตัว diffuser ก็เป็นคาร์บอนด้วย และอีกหนึ่งข้อพิเศษของ Lightweight Package ก็คือภายในตัวรถคันนี้นะครับ ซึ่งภายในตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เบาะเป็นเบาะแบบ Sport Bucket Seat เหมือนกัน 18 way เหมือนกัน แต่ลวดลายของเขาเนี่ยบอกเลยว่าโดดเด่นมาก ๆ ใครที่หาความโดดเด่นนะ Cayenne คันนี้ทั้งภายนอกและภายในบอกเลยว่าโดดเด่นจริงนะครับ ถ้าในศัพท์แฟชั่นของเขานะ ลายเบาะตัวนี้เป็นลายเขาเรียกว่าชิโดรินะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับออปชันคันนี้นะครับ ข้างในเป็นคาร์บอน interior หมดเลย แล้วก็เพิ่มเครื่องเสียงจาก Bose นะครับ Bose ก็เพิ่มมาเป็นแสนแล้วนะ อันนี้เป็นเครื่องเสียง Burmester ติ๊กขึ้นมาอีกประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ ข้างในจะใช้วัสดุ Alcantara หมดเลยด้วย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่คนชอบนะครับ เวลาได้รถแบบ Porsche ไปต้องถ่ายเซลฟี่เนาะคันนี้มีโลโก้ที่หัวหมอนครบหมดเลย แล้วก็เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เพราะว่าที่วางแขนก็มีโลโก้ปั๊ม แล้วก็ที่เกียร์ก็ยังมีโลโก้ปั๊มอีกบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ คันนี้จะเป็นปี 2020 วิ่งมาน้อยมากๆด้วยเพียง 14,000 กว่ากิโลเท่านั้น ราคาเพียง 4,490,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ และใครคิดว่า Cayenne สุดไม่พอนะครับ นี่เลยครับ Bentley Bentayga พี่ใหญ่สุดของตระกูล Volkswagen Group ก็ว่าได้นะครับ Bentayga คันนี้บอกเลยว่าเคยรีวิวมาแล้วนะครับ ลองไปหาดูได้ แต่ว่าในคลิปนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าผมปรับราคาเหลือแค่ 9,790,000 บาท ออปชั่นเต็มๆ Mulliner Package เครื่องเสียง Naim นะครับผมภายในเป็นสีพิเศษ สีแดงเบลูก้า หายากมาก ๆ นะครับ คันนี้ขายเพียง 9,790,000 บาท ป้ายแดงออกมา 18 นะ เหลือแค่ 9,790,000 บาท แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าราคา 3 คันนี้เนี่ยน่ามาเป็นเจ้าของมาก เพราะว่าถ้าเป็น 2-3 ปีที่แล้วคุณจะหารถ 3 คันนี้ในราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะครับผม ปีนี้เป็นปีทองของใครที่กำลังหาซื้อรถมือสองนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ก็ติดต่อมาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ และใครที่กำลังจะหารถสวยๆอยู่นะครับ มาที่เต็นท์รถคุณหญิงเลยครับ เพราะว่าคุณจะเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิง